อ้าวยังไงเนี่ย ใส่บาตรเหมือนกัน ตอนแรก ใส่กระเพาะนี่แหละ พอดีผมไม่ค่อยใส่บาตรไงแวะใส่บาตร ข้าว เท่าไหร่ ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องมื้อเช้านี้ป้าแขกเบิ่งคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะค่ะ เห็นแล้วโอ้ยปลื้มใจค่ะพี่น้องเว้าไปตอนนี้ก็ขนลุกเลย <laughs> คือจั่งซี้นะคะพี่น้อง มื้อเช้านี้พ่อเอกกับแม่หน่อยเนาะค่ะ ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาดแล้วอีหลาก็ไปนำ พอมีจังหวะแค่นิดเดียว มีโอกาสแค่นิดเดียว เห็นพระมาบิณฑบาตแม่หน่อยก็ฟ้าวพาอีหลาใส่บาตรเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าว่าคนที่ดีก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากครอบครัวที่ดี มีเวลาเพียงแค่นิดเดียว แม่หน่อยก็พาลูกใส่บาตร ที่คนสงสัยว่า ที่คนหลายคนที่เคยมีความสงสัยว่า อีหลาเป็นหยังคือมีบุญหลายแท้ ไปไสมาไสก็มีแต่คนฮักคนแพง มีแต่คนอยากเอาสิ่งเอาของให้ มีแต่คนอยากเอาเงินเอาทองให้ นี่ล่ะค่ะ นอกจากอีหลาจะมีบุญเก่าหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อีหลาก็ยังเฮ็ดบุญต่อบุญตลอดเท่าที่เราเห็นเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดบุญกับโรงเรียนเนาะค่ะ โรงเรียน กับวัด กับผู้ด้อยโอกาสจั่งซี้นะคะ พอมีโอกาสแค่นิดหน่อย มีจังหวะแค่นิดหน่อย ไปตลาดเห็นพระ แม่หน่อยก็ฟ้าวพาลูกใส่บาตรจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้อีหลาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เพราะว่าได้รับการสั่งสอนอบรมมาจากครอบครัวที่ดีเนาะค่ะ เวลาอีหลาไปเห็นคนที่ด้อยโอกาสอยู่หน้าเซเว่นจั่งซี้นะคะ หรือเห็นผู้เฒ่าอยู่นำตลาดจั่งซี้ อีหลาถึงมีจิตใจอ่อนโยนที่จะเฮ็ดบุญกับเพิ่นตลอดนะคะ มันเป็นพื้นฐานที่คนได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาจากครอบครัวที่ดีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่พวกเราเห็นว่าอีหลาคือมีบุญหลายแท้ คือมีแต่คนฮักแท้ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ บุญเก่าก็หลายเนาะค่ะ บุญใหม่อีหลาก็เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาที่มีโอกาส เรื่องสู้การสู้งาน อีหลาก็เก่งเนาะค่ะพี่น้อง อายุแค่นี้ถ้าเป็นเด็กน้อยบางคนเนาะค่ะ ก็จะมีการงอแงแล้วเด้ค่ะ เฮ็ดงานบ่ได้ขาดบ่ได้ลาจั่งซี้นะคะ นอกจากว่าป่วยตั้งแต่แรกๆที่อีหล่าเข้ามาแรกๆเนาะค่ะที่ว่าป่วยจนได้นอนโรงพยาบาลตอนนั้นเท่านั้นล่ะค่ะที่เห็นอีหล่าได้หยุดงาน นอกจากนั้นอีหล่าก็เฮ็ดงานตลอดมื้อวานนี้ก็สองงาน ในการเฮ็ดงานอีหล่าก็มีความสดชื่นนะคะ จากที่เห็นเป็นเมื่อยๆมาเนาะค่ะตั้งแต่ตอนแรกเพิ่นก็ไปหมอลำไอดอลกับพ่อไปหมอลำไอดอลกับพ่อก็เป็นตาฮักตาฮักเนาะค่ะมีผู้ใดได้เชียร์บ่คะเมื่อวานนี้หมอลำไอดอลป้าแขกก็นั่งเชียร์อยู่หน้าจอทีวีค่ะ เพิ่นไปหมอลำไอดอลก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์กับพ่อหลายคอนเทนต์เนาะค่ะ มีคอนเทนต์หนึ่งก็เป็นตาฮักตาฮักที่พ่อเพิ่นนั่นเบิ่งผู้เข้าประกวดผู้หนึ่งที่เพิ่นแต่งตัวสวยๆงามๆมาออมแอมนะคะที่แต่งตัวสวยๆมาพ่อโจก็บอกว่าโอ๊ยคืองามแท้อีหล่าก็เครียดให้พ่อเนาะว่าแต่ผู้อื่นงามลูกสาวแต่งหน้างามๆก็ว่าลูกสาวคือแบ้ป้าแขกได้ยินแล้วก็อดหัวบ่ได้นะคะพี่น้อง คือถึงลูกสิงามปานใดในสายตาพ่อลูกก็คือแบ้น้อยของพ่อตลอดแต่ว่าลูกก็ว่าให้พ่อเนาะค่ะเบิ่งท่าทางเพิ่นแล้วเป็นตาฮักตาฮักที่เพิ่นว่าให้พ่อก็มีได้หลายคอนเทนต์นะคะเมื่อวานพ่อเพิ่นก็ได้หลายคอนเทนต์เนาะให้ลูกย่างผ่านจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดออนซอนลูกโอ๊ยได้หลายคอนเทนต์นะคะพี่น้องเมื่อวานมีแต่คอนเทนต์เป็นตาฮักตาฮักไปติดตามในหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องฟ้าวมาพัทยาสาย3เนาะค่ะมาแสดงอยู่พัทยาสาย3ในระยะทางประมาณ200กิโลอีหล่ามาถึงอีหล่าก็เมื่อยเนาะพ่อๆแม่ๆก็ดูแลอีหล่าดีดีพ่อนนท์แม่บีพ่อกานต์ชัยจั่งซี้นะคะก็บอกให้ลูกนอนนอนพัก บอกให้ลูกนอนพักแม่บีก็ฟ้าวไปหาแนวมาให้ลูกกินจั่งซี้นะคะพี่น้องพ่อๆแม่ๆก็ดูแลดีลูกดีคักป้าแขกเห็นอีหล่าเมื่อยๆจั่งซั้นก็อดลิโตนบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอขึ้นเวทีความเมื่อยความล้าค่ะบ่เห็นเลยว่านี่คนจากที่เมื่อยๆมานะคะอีหล่าแบบสดชื่นพาพ่อๆแม่ๆ FC หน้าเวทีม่วนขนาดเพิ่นไลฟ์สดเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดให้เบิ่งได้นั่งเบิ่งเนาะค่ะก็เลยว่าโอ้อีหล่านี่เก่งอีหลีค่ะแล้วยามมื้อเช้านี่ล่ะค่ะคือเห็นนี่ล่ะค่ะยามมื้อเช้าแทนที่ว่าจะห่วงนอน แต่ก็มาตลาดกับพ่อเนาะค่ะมาตลาดกับพ่อเอกกับแม่น้อย แล้วก็ยังมีโอกาสได้เฮ็ดบุญอีกนะคะบ่ว่าฟ้าวซื้อฟ้าวกลับเมือนอน มีโอกาสเฮ็ดบุญแม่น้อยก็พาลูกเฮ็ดบุญทันทีนี่ล่ะค่ะคนมีบุญเนาะค่ะ บุญหนุนนำบุญเก่าหนุนนำแล้วก็ยังสะสมบุญบุญใหม่เข้าไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะ คนเฮาวาสนาบ่เท่ากันก็ญ้อนจากว่าบุญเก่าสะสมมาบ่เท่ากัน แล้วก็บุญใหม่สะสมเพิ่มบ่เท่ากันนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ที่ว่าบุญบ่เท่ากันมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะสำหรับ คิวการคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ มื้อแลงเพิ่นก็เปิดทำการแสดงอยู่ที่ตลาดดีๆ โรจนะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะป้าแขกก็ขอฝาก FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแขกแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เฮาก็คุยกันส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ